ทำงานก็เหนื่อยชิบหายแล้ว ยังต้องมาเจอเจ้านายต้องมาเจอเพื่อนร่วมงานเหี้ยๆอีกรับมือยังไงดีพี่ นี่คือคำถามนะที่เจอในไลฟ์ประจำเลยนะ ทุกวันอังคารพี่จะมีไลฟ์ตอนสามทุ่มเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพี่ให้วัคซีนไปสองอย่าง อย่างแรกนะ บอกเลยว่าเฮ้ย มึงไม่ต้องรักในงานของมึงเว้ยแต่มึงจงรักในเงินเดือนของมึง เพราะวันนี้ถ้ามึงไม่มีงานทำมึงไม่มีเงินโอ้โหชีวิตแม่งลำบากยิ่งกว่ามีเจ้านายหรือลูกน้องที่ toxic อีกนะเว้ยนี่คือเรื่องแรกที่มึงต้องรับรู้เอาไว้เรื่องที่สองคือวันนี้พี่กล้าพูดเลยนะทุกองค์กรทุกบริษัทมันมีทั้งคนดีแล้วคนไม่ดีเว้ยมันมีทั้งคนที่ถูกใจเราแล้วคนที่ไม่ถูกใจเราเพราะสุดท้ายแล้วอะยังไงไม่ว่าเองไปอยู่องค์กรไหนอะเองก็ต้องมีความแข็งแกร่งนี้ไม่งั้นเองก็จะพ่ายแพ้ให้กับตัวเองทำตามอารมณ์ตัวเองสุดท้ายแบบไม่เอาไม่อยู่แล้วเตะฝุ่นอยู่สามเดือนเครียดไม่มีจะแดกเนี่ยนะแม่งหนักยิ่งกว่าแบบว่าเครียดกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีนะยกเว้นว่าโอ้เพื่อนร่วมงานที่แม่งแบบสุดจะเกินแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าหางานใหม่ก่อน แล้วค่อยลาออกวันที่มึงได้งานใหม่แล้วนะมึงเดินไปหามันเลยแล้วมึงก็พรั่งพรูความในใจอ่ะใส่มันไปให้หมดเลยมันจะได้รู้ว่ามันควรปรับปรุงตัวยังไงหรือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้เพราะว่าแม่งเหี้ยโดยกมลสันดานเนาะก็ฝากไว้ให้คิดใครที่เคยเจออะไรแบบนี้นะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสิร์ฟเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ